เปิดมาก็ยิงไกลใส่เลยฮะ SGB SGA
ไปไกลกันเลยทีเดียวนะฮะ ประเทศเพื่อนบ้านเรา
เก็บบอลไม่ได้ ยิงเองเลยผ่านประตูไป ข้างหน้าขยับแล้ว มองข้างใน ยังเล่นกันสั้นๆทำชิง 1-2 ยังอยู่ สวนกลับของ SGA ยังไง จับบอลได้ 1-1 กับผู้รักษาประตู ยัง
โอ้ย
อยู่
ขวาไว้ได้นะลูกนี้ผู้รักษาประตูมือทอง
ข้างหน้าขยับหมุนหนีสวย อึบ อึบ ทันไหม มาที่พี่เบอร์ 18 ดึงหลบผู้รักษาประตูแล้ว
โอ้
ยังอยู่ มุ่งมั่นตั้งใจเลยดีครับ
ช่วยกันรับได้ดีนะ
เกมรับของ SGA หวังจะจบที่ 2 ให้ได้ ต้องเร่งนะฮะกองกลางพี่เบอร์
นะ
8
เอาชัวร์ต้องชนะเท่านั้นนะฮะ สำหรับ SGA
ล็อกหลบเอาเท้าขวากลับมาซ้ายที
เอ้ยเอ้ย
เข้าไหมชนเสาโก้
โอ ชนเสาในเข้าไปนะ ไป ลองกดลูกนี้
ล็อกยกข้าม เอ้าเอาบอลลงได้สวย ยังหันหลังให้ประตูอยู่ มีพินัทกองกลางหลบหนึ่งที
โอ้
ข้ามคานนะ
เกือบเป็นประตูอยู่นะลูกนี้ โดนตัดไว้ได้นะสำหรับลูกนี้ เหนื่อยไม่ไหว มาไหม ยังคึงอยู่ ลองแทบโอ้โห งามหยดย้อยนะลูกนี้เข้าหน้าต่างฝั่งขวาไปเลยทีเดียว
อ้าวเข้าไปแล้วฮะ
ฮะ
เป็น2-0นะฮะทางด้าน SGA ขึ้นนำไป กลับมาที่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งฮะ กองเชียร์ยังคึกคืนกันอยู่
พบกับทีมชาติจีนตอนนี้ไทยนำอยู่2-0
ยิงไกลเข้าไปไม่ไกลนะไกลอยู่ลูกนี้ ถือว่ายิงได้ดีฮะประตูก็ดีเหมือนกัน ส่งไหมตอนนี้พี่วันนี้พี่แกยังไม่มีสกอร์นะ เอาไหมไม่เอาฮะ เซตกำลังไว้ก่อนยิงไกล เดินได้ไหมเดินได้แล้ว ยังไงครับ บอลยังคลุกคลิกกันอยู่หน้าประตู ชาร์จไม่เข้า
โอ้
และก็หมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลา 2-0นะพี่คิม